สวัสดีครับพี่น้องพบกับบ่าวเดนะครับอีสานคนไกลบ้าน ล่ม ล่มดีนะครับช่วง <laughs> ช่วงหกโมงกว่าพี่น้องนะครับ ล่มบ่แห้งปานใดดอกนะครับบ่รู้ว่าสิขึ้นบ่ บ่าวเดเอาพิงใส่ครับ ผนัง
โอเคแน่
ผนังหม่องพักนะครับผมบ่รู้ว่าสิเป็นจังได บ่าวเดย้อนเสือกไปแล้วนะครับเดี๋ยวสิใส่กล่องสองตัวให้สาวก้อย ถ่ายอีกมุมหนึ่งนะครับก้อยไปยืนอยู่พุ่น แล้วถ่ายสิถ่ายตอนแล่น ไป เดี๋ยวบ่าวเดี๋ยวสิถ่ายตอนแล่นขึ้นนะครับเสือกบ่ยาวพี่น้องนะครับล่องมือซื่อ เห็นลมมัน เพราะน่าจะขึ้นได้นะครับผม เพิ่งเลิกงานมาใหม่ๆพี่น้องเนี่ยว้าวเฮา มาชมกัน ปุ่นเสียงนกฮ้อง อ่ะขออนุญาตนะครับ จับเชือกก่อนพี่น้องนะครับผม นี่เสือกเฮา คู่แท้กับบอกไง เอาไป อ่ะพี่น้อง ฝุ่นนะครับว้าวเฮา ว้าวเดี๋ยวสิลองกระตุกเบิ่ง โอ้สนูบ่ดัง แต่ว่าขึ้นดี สนูลบ เอา ขึ้นเสย เฮ้ย ขึ้นเสย พี่น้องซื้อหัวเลยนะครับ โอ้สนู ลบลม โอ้ สายดีสายดี อ่ะ ร่มมือคอยนะครับพี่น้อง เสื้อกันสันเดี๋ยวสนูบ่ดัง ต้องจัดการสนูเบิ่ง บ่ดังคือเก่า <laughs> นี่ครับพี่น้องว้าวสนูบ่ดัง แต่ว่าล่มเบานะครับ ประมาณบ่ถึง ยี่สิบเมตรดอก <laughs> เสื้อกันสั่นนะครับผม เพราะว่าล่มเบา สายงาม ขึ้นเซยนะครับ ล่มมืดแล้วแต่ว่าเบาแต่นี่เบาอีหลี ชิก สนุบ่ดังเลย เอาดังแล้ว ทกสนูดังแล้วพี่น้อง ไปเดี๋ยวเข้ามาทางนี้กัน ดังแล้วนะครับ กระตุกสนูดังแล้ว แต่ว่าล่มคอยกับดังบ่แห้งคือเก่าล่ะพี่น้องแล่นมึงฟังเสียง ล่มเหมือนละ เอ้ย ว้าว ล่มบ่มีพี่น้องเอาลงเลยนะครับ <laughs> จับเข้า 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 เรียบร้อย โอ้เนียนว่านค่ะ จับเข้าได้เสย ล่มบ่มีพี่น้องล่องมึงนะครับผมแต่ว่าก็ขึ้นได้ดนเติบอยู่ บ่มีล่มหลายมือแล้วนะครับ คลิปนี้ก็มา ปล่อยวาว สองห้องถอดหางนะครับผม ล่มเบาพี่น้องแต่ว่าว่าวตัวนี้ถือว่าเบาดีนะครับผม เคยทดสอบให้พี่น้องมึงไปแล้วนะครับเทื่อนึงนะครับ เพราะว่าล่มนรกแตกนะครับปีกเกือบหักไปแล้วเทื่อนึงนะครับผม ตอนมื้อนี้ติดสโน่ ร้อยเส้นพี่น้องนะครับ ก็ถือว่า ขึ้นได้นะครับผม บ่หมุนนะกำลังพอดีเบาเดียวนะ ครับคลิปนี้กับลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวมีร่มดีๆ สิทดสอบให้พี่น้องเบิ่งดีๆนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับค่อยพอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ พี่น้องเข้าบ้านกันครับ สี่ทุ่มนึงแล้วตอนเนี้ยแต่ยังวันได้มืด ตอนแรกๆนะครับของประเทศเกาหลีใต้ เบิ่งพี่น้องภูมิทัศน์นะครับ ฟังบนก็เป็นภูเขา นี่นะครับวาวฮะ อันนี้กาวขึ้นรุดนะครับบาวเดใส่ เทป ติดสังกะสีติดไว้ เข้าบ้านกันพี่น้องหนาวครับผม ปล่อยเชือเรียกส้นเฮือนแต้มเลย บรรยากาศตอนแรงๆนะครับ ประเทศเกาหลีใต้ โอ้เสาไฟเต็มอยู่ มีแต่ไฟแรงสูงพี่น้องแถวนี้ ย้อนเสือกยาวบ่ได้ แล่นหันสันนี่ละ <laughs> ลมกับบ่มี